ทำไม Varang ใน avatar3 ถึงคล้ายชนพื้นเมืองในอเมริกัน ซึ่งผู้กำกับ jamescameron ต้องทุ่มสุดตัวเพื่อสร้างตัวละครนี้ออกมาให้สมบูรณ์แบบที่สุดใน avatar3 Fire and Ash ภาพแรกของ Varang เป็นกระแสถกเถียงกันอย่างหนักทันทีที่เปิดตัวใบหน้าที่แต้มสีแดงดำลวดลายสงคราม ศีรษะประดับด้วยขนนกและกระดูกพร้อมพลังดุดันเหมือนเปลวไฟและความแค้นและทั้งหมดนี้ทำให้หลายคนนึกถึงชนพื้นเมืองอเมริกัน ซึ่ง jamescameron ก็เคยให้สัมภาษณ์ว่า Avatar คือผลงานไซไฟที่เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ยุคต้นของอเมริกาเหนือและใต้ในรูปแบบทั้งหมด ดังนั้นตอนออกแบบ Varang เขาศึกษาเอกสารทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับวัฒนธรรมชนพื้นเมืองจากทั่วโลกอย่างละเอียดตั้งแต่พิธีกรรมการแต่งกาย ไปจนถึงภาษากายและสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ไม่เพียงเท่านั้น ระหว่างการสร้าง jamescameron ลงทุนกว่า 5 ล้านดอลลาร์เพื่อเชิญนักภาษาศาสตร์และที่ปรึกษาด้านวัฒนธรรมมาร่วมทีมช่วยสร้างภาษาและระบบพิธีกรรมของ Varang ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ทุกการเคลื่อนไหวและทุกเสียงร้องของ Varang สะท้อนถึงการผสมผสานของวัฒนธรรม และตอนนี้ avatar3 Fire and Ash เข้าฉายแล้ววันนี้ในระบบ Dolby Vision Plus Atmos ต้องบอกเลยว่าโรงนี้ภาพคมชัดมาก Contrast ดี รายละเอียดชัด เสียงรอบทิศทางที่ละเอียด และใช้ลำโพง Dolby จริง ๆ และสำหรับระบบ 3D ก็คมไม่เหลื่อมใครอยากเปิดประสบการณ์ดู avatar3 แบบ 3D แบบสุดทาง ต้องมาที่ Dolby Vision Plus Atmos สาขาแรกในไทย Esplanade Cineplex รัชดา